เตือนภัย เพจ Facebook ปคบเตือนภัยผู้บริโภคออกเตือนประชาชน ช่วงนี้หากมีชาวต่างชาติหน้าตาดีที่เราไม่รู้จักมาขอเป็นเพื่อนใน Facebook แนะนำให้ปฏิเสธการรับเพื่อนทันที เพราะอาจเป็นมิจฉาชีพได้ ซึ่งทางเพจได้มีการระบุข้อความเอาไว้ดังนี้นะครับ สดสดร้อนๆ เมื่อกี้มีสาวสวยชาวต่างชาติหน้าตาดีโปรไฟล์เลิศแถมยังเป็นโสดมาขอเป็นเพื่อนทาง Facebook ครับ ว้าว น่าสนใจใช่ไหมล่ะ แต่ต้องบอกก่อนเลยว่า มุกนี้แค่นี้หลอกแอดมินไม่ได้แฮชแท็กปคบเตือนภัยผู้บริโภคไม่ได้แน่นอน สมมุติว่าแอดมินรับเป็นเพื่อน เชื่อว่าอีกฝ่ายจะก็จะทักมาคุย สักพักก็จะขอเป็นแฟน จากนั้นก็ หนึ่ง อีกฝ่ายก็จะส่งของมาให้ แต่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการส่งโน่นนี่นั่นเป็นจำนวนใช่น้อย สอง อีกฝ่ายก็จะส่งรูปลับมาให้ แล้วก็ชักชวนให้แอดมินส่งรูปลับของตัวเองกลับไปแลกเปลี่ยนกัน จากนั้นก็จะแบล็กเมลเรียกเงินจำนวนมาก หากไม่ให้จะโพสต์รูปประจาน ระวังเพื่อนๆ ระวังกันดีๆนะครับ อย่าตกเป็นเหยื่อของพวกมิจฉาชีพ แนะนำถ้าเจอคนที่ไม่รู้จักโดยเฉพาะคนต่างชาติมาขอเป็นเพื่อนทาง Facebook ให้ปล่อยผ่านไปเลย อย่ากดรับเพื่อนเด็ดขาด ทั้งนี้หลังจากโพสต์ดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไปก็ได้มีชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็น และส่งต่อเรื่องราวกันเป็นจำนวนมาก ท่านผู้ชมก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆที่เรารักด้วยนะครับ วันนี้เราขอลาไปก่อนสวัสดีครับ